สามอาหารที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในภาวะวิกฤตแถมยังสามารถที่จะลดความอ้วนได้อีกด้วยครับสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องสามอาหารที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันครับในภาวะวิกฤตแถมยังสามารถที่จะลดความอ้วนได้อีกด้วยครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่สามนาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันเนี่ยนะครับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั้นเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆนะครับก็คือทั้งภายนอกแล้วก็ภายในอย่างเช่นตอนนี้เป็นช่วงการระบาดของ covid19 ปัจจัยภายนอกที่จะป้องกันให้เราไม่ติดเชื้อได้ก็เช่นแมสนะครับเป็นต้นการเว้นระยะห่างการล้างมือและอย่างอื่นอีกมากมายแต่คราวนี้มาดูเรื่องของภายในกันบ้างนะครับการเสริมภูมิคุ้มกันภายในแบ่งเป็นสองอย่างใหญ่ๆครับอย่างแรกก็คือวัคซีนนั่นแหละครับ <laughs> ที่เรารอฉีดกันอยู่นะครับโอ้ยปวดหัวนะครับก็สามารถที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันจากภายในของท่านได้และอันที่สองครับที่สำคัญสุดๆก็คืออาหารที่ถูกต้องนั่นเองครับที่จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของท่านนะครับผมบอกเลยว่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าวัคซีนแน่นอนครับใครที่ยังได้วัคซีนไม่ครบใครที่ยังรอบูสต์กระตุ้นวัคซีนนะครับใครก็ตามที่มีเพื่อนที่ยังได้วัคซีนไม่ครบอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปครับเพื่อช่วยให้เพื่อนของท่านเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันตัวเองจากโรคร้ายรวมทั้งจะช่วยลดน้ำหนักได้อีกต่างหากครับสำหรับอาหารชนิดแรกนะครับที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของท่านรวมทั้งช่วยลดน้ำหนักด้วยครับนั่นคืออาหารที่มีวิตามินซีสูงอ่าไม่ใช่แค่มีวิตามินซีสูงครับแต่จะต้องมีน้ำตาลต่ำด้วยครับต้องบอกครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อาหารที่มีวิตามินซีสูงแต่มาด้วยน้ำตาลก็คือมีน้ำตาลเยอะเนี่ยจะมีโทษมากกว่าได้ประโยชน์นะครับให้ท่านนึกถึงภาพของน้ำส้มคั้นแก้วใหญ่ๆเป็นไงครับดูมีสุขภาพดีไหมสุดยอดเนาะแต่ต้องบอกว่าน้ำส้มแก้วใหญ่หนึ่งแก้วนะครับมีน้ำตาลนะครับประมาณยี่สิบสี่กรัมหรือหกช้อนชานั่นเองครับก็คือเทียบเท่ากับน้ำอัดลมที่เราบอกว่าไม่ดีต่อสุขภาพนั่นแหละครับเท่ากันนะครับเพียงแต่ว่ามันมีวิตามินซีเพิ่มมันหน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านพยายามที่จะทานน้ำส้มเช้ากลางวันเย็นเพื่อให้ได้วิตามินซีผมบอกเลยครับท่านจะอ้วนอย่างคาดไม่ถึงรวมทั้งแทนที่จะได้ภูมิคุ้มกันจากวิตามินซีกลับภูมิคุ้มกันต่ำลงเนื่องจากภาวะนะครับดื้อต่ออินซูลินเนื่องจากน้ำตาลในลูกของในเลือดของท่านนั้นสูงตลอดนั่นเองนะครับก็ให้ท่านคิดง่ายๆครับปกติน้ำส้มคั้นเนี่ยแก้วหนึ่งต้องได้จากส้มสิบผลนะครับปกติท่านทานส้มแค่สองผลก็อิ่มแล้วแต่นี่ทานสิบผลแบบดื่มอึกเดียวเช้ากลางวันเย็นน้ำตาลทะลุเพดานนะครับ แต่คราวนี้ครับผมจะมาแนะนำครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมแนะนำกลุ่มผักที่มีวิตามินซีสูงครับ มีผักที่มีวิตามินซีสูงเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีทั้งกากใยรวมทั้งแคลอรี่ต่ำนะครับแล้วก็แป้งและน้ำตาลต่ำครับเช่นพริกหวานนะครับคะน้ามะระขี้นกและบรอกโคลีครับเป็นไงครับเยอะแยะเลยยังไม่พอนะครับยังมีผลไม้นะครับที่น้ำตาลต่ำแต่วิตามินซีสูงกว่าส้มแบบเยอะมากๆเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยตัวแรกครับฝรั่งครับตัวที่สองมะขามป้อมและตัวที่สามมะขามเทศครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยต้องการวิตามินซีแบบพื้นฐานเพียงแค่วันละร้อยมิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นเองนะครับแต่ที่เราทานกันอยู่ก็คือ พัน สองพัน นะครับไม่แนะนำให้เกิน สามพัน มิลลิกรัมนะครับถ้าท่านต้องการเสริมภูมิคุ้มกันก็แนะนำ พัน ถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อวันซึ่งสามารถหาได้จากผักและผลไม้ที่ผมแนะนำเมื่อกี้ครับและอย่าลืมครับวิตามินซีโดนความร้อนมากๆแล้วสูญเสียเขาเรียกความสามารถไปครับเพราะฉะนั้นการทอดด้วยความร้อนสูงไม่เหมาะสมครับหรือการใช้ความร้อนสูงในการปรุงอาหารไม่เหมาะสมผมแนะนำเป็นกินพวกพืชผักสดและการผัดแบบไฟอ่อนๆนะครับหรือเรียกว่าซอเทนั่นเองครับการผัดแบบเหมือนฝรั่งผัดซูซ่าแป๊บเดียวนะครับคราวนี้ครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่สองกันบ้างครับอาหารชนิดที่สองนะครับที่จะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของท่านเนี่ยเด้งดึงดึงดังมากๆครับในภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับรวมทั้งจะช่วยควบคุมน้ำหนักของท่านได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นก็คืออาหารที่มีโปรไบโอติกและพรีไบโอติกสูงครับโปรไบโอติกแปลว่าจุลินทรีย์สุขภาพเป็นไงฮะฟังปุ๊บสุขภาพดีทันทีเลยนะครับพรีไบโอติกนะครับ pre แปลว่าก่อนนะครับแต่สรุปแปลมาเป็นไทยว่าเป็นอาหารของจุลินทรีย์สุขภาพครับถ้าท่านทานโปรไบโอติกท่านจะได้ประโยชน์หนึ่งส่วนแต่ถ้าท่านทานโปรไบโอติกบวกพรีไบโอติกท่านจะได้ประโยชน์มากกว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองครับท่านจะได้ประโยชน์ไปถึงหนึ่งบวกหนึ่งอาจจะได้สามได้ห้าได้สิบเพราะอะไรครับเพราะว่าโปรไบโอติกเนี่ยจะกินนะครับพวกพรีไบโอติกนะครับก็คือเป็นพวกอาหารของโปรไบโอติกเนี่ยทำให้มันขยายตัวมากขึ้นซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับเขาเรียกว่าจุลินทรีย์เพื่อสุขภาพเลยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของท่านได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วโปรไบโอติกมีอะไรบ้างนะครับเช่นโยเกิร์ต นมเปรี้ยวกิมจิคอมบูชานัตโตะนะครับแต่ผมต้องบอกงี้ฮะระวังโปรไบโอติกที่ไม่ดีต่อสุขภาพ มีโปรไบโอติกที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะนั่นก็คือโปรไบโอติกที่มีน้ำตาลแอบแฝงเยอะๆครับ ต้องบอกเลยครับว่าเช่นพวกโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวเนี่ยถ้าท่านไม่สังเกตฉลากให้ดีๆนะครับจะพบว่านะครับในโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวนั้นเนี่ยหรือว่าพวกกิมจิหรือคอมบูชาหรืออะไรก็ตามนะฮะจะมีน้ำตาลผสมอยู่เยอะมากๆนะครับให้ท่านดูที่คาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรตเขาจะเขียนน้ำตาลกี่กรัมนะครับบางทีก็อาจจะเขียนชื่ออื่นๆนะแต่ตรงคาร์โบไฮเดรตอะถ้าสูงไม่ดีนะครับเอาง่ายๆว่าถ้าท่านอ่านฉลากแล้วเนี่ยตอนหนึ่งหน่วยบริโภคนะสำหรับผมนะถ้าน้ำตาลเกินห้ากรัมผมไม่เอาเลยนะครับถือว่าเยอะมากนะครับพวกโยเกิร์ตบางตัวเนี่ยน้ำตาลยี่สิบกรัมครับโอ้โหเท่ากับท่านทานพวกน้ำอัดลมขวดหนึ่งเต็มๆนะครับสงสัยได้โทษมากกว่าประโยชน์แน่นอนนะครับผมคราวนี้มาดูกันเรื่องของพรีไบโอติกกันบ้างครับพรีไบโอติกเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในอาหารเส้นใยสูงเช่นธัญพืชข้าวโอ๊ตถั่วกระเทียมหอมหัวใหญ่นะครับแต่ก็ต้องระวังครับน้ำตาลแฝงในธัญพืชก็ไม่เบาครับให้ท่านดูธัญพืชเช่นกลุ่มกราโนล่าในบางครั้งก็จะเคลือบน้ำตาลมาเคลือบน้ำผึ้งมานะครับใส่ช็อกโกแลตปนมาใส่ผลไม้อบแห้งปนมาแบบนี้ครับแทนที่จะได้ประโยชน์จากไฟเบอร์เยอะๆกลับได้โทษจากน้ำตาลนะครับหรือข้าวโอ๊ตบางอย่างเป็น Instant Oat นะครับแบบนี้ค่า glycemic index สูงจะทำให้เราดื้ออินซูลินได้ง่ายไม่แนะนำเช่นกันเพราะฉะนั้นจะเลือก พรีไบโอติกทั้งทีต้องเลือกให้ถูกครับผมแนะนำเป็นถั่วเปลือกแข็งนะครับหรือว่าอาจจะเป็นข้าวโอ๊ตนะครับที่ไม่ใช่ Instant Oat แล้วก็ธัญพืชที่ไม่มีน้ำตาลเคลือบนั่นเองครับส่วนกระเทียมนั้นยอดเยี่ยมอยู่แล้วและหอมหัวใหญ่ก็อร่อยมากๆครับคราวนี้ครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่สามครับอาหารชนิดที่สามก็คืออาหารที่มีโปรตีนชั้นดีสูงครับต้องบอกงี้ครับว่าสำหรับอาหารที่มีโปรตีนชั้นดีสูงเนี่ยสำคัญมากๆครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านขาดโปรตีนภูมิคุ้มกันของท่านจะต่ำลงแบบอย่างคาดไม่ถึงเลยกรดอะมิโนจำเป็นนะครับได้จากโปรตีนชั้นดีและเป็นส่วนเสริมสร้างเซลล์ต่างๆนะครับเซลล์ทั้งร่างกายของท่านนะไม่ว่าจะสมองกล้ามเนื้อทุกอย่างนะครับรวมทั้งของภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกายมีองค์ประกอบของโปรตีนเยอะมากๆเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ได้โปรตีนชั้นดีเข้าไปจบครับโปรตีนชั้นดีคืออะไรก็คือโปรตีนที่มาจากธรรมชาตินั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่อาหารทะเลก็ได้ครับอาหารพวกเนื้อสัตว์ต่างๆการจะติดมันบ้างไม่เป็นไรนะครับอย่าไปกลัวไขมันให้กลัวน้ำตาลมากกว่าอาหารทะเลท่านไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลสูงครับกินพอเหมาะพอสมถ้าไม่ใช่กินแบบปลาหมึกที สองสาม โลอะคอเลสเตอรอลท่านไม่สูงง่ายๆหรอกนะครับถ้าท่านออกกำลังกายดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ทานอาหารที่ไม่หวานจนเกินไปนะครับขาดโปรตีนแผลหายช้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับขาดโปรตีนโรคต่างๆที่เกิดจากภายในการติดเชื้อต่างๆก็หายช้าเช่นกันและการขาดโปรตีนทำให้ระบบเผาผลาญแย่ทำให้ท่านอ้วนได้ง่ายนั่นเองครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปครับ อาหาร สาม ชนิดครับ ที่จะช่วยท่านเพิ่มภูมิคุ้มกัน แถมยังจะช่วยลดน้ำหนักได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ต้องบอกเลยครับว่านาทีนี้เนี่ยครับในประเทศของเราครับ ก็มีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่อนข้างเยอะมากครับนะครับ ภูมิคุ้มกันนะครับจากภายในสำคัญมากนะครับ รวมทั้งการได้รับวัคซีนใช่ไหมครับ บางคนก็ยังได้ไม่ครบ บางคนก็ยังไม่ได้บูสต์เยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือกระตุ้นภูมิคุ้มกันจากภายในของเราด้วยอาหารที่ถูกต้องครับ อาหารชนิดแรกที่ผมจะแนะนำครับ ไม่พ้นอาหารที่มีวิตามินซีสูง แต่นะครับ แต่ จะต้องมีน้ำตาลต่ำครับ บางท่านบอกอะไรก็ได้วิตามินซีสูงดีต่อสุขภาพผมบอกไม่จริงนะครับ ไม่จริงเลย น้ำส้มคั้นหนึ่งแก้ว วิตามินซีสูงไหมครับ สูงครับ น้ำตาลก็สูงครับ สูงทะลุฟ้าเลยครับ สูงเท่ากับน้ำอัดลมหนึ่งแก้ว เท่ากันเป๊ะ คือ ยี่สิบสี่ กรัมนะครับ ประมาณน้ำตาล หก ช้อนชาครับ ถ้าท่านดื่มน้ำส้มเช้ากลางวันเย็นเพื่อเอาวิตามินซี ท่านเตรียมตัวเป็นเบาหวานได้เลยครับในอนาคต เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้กินเป็นผลไม้มากกว่านะครับ และถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ จะมีผักใบเขียวต่างๆนะครับ เช่น อ่า พริกหวานนะครับ หรือว่าบรอกโคลีกลุ่มพวกนี้นะครับ ก็จะมีวิตามินซีสูงเช่นกันครับ รวมทั้งผลไม้บางชนิดที่มีวิตามินซีสูงและน้ำตาลต่ำ เช่นฝรั่งนะครับ มะขามป้อม มะขามเทศ แบบนี้ก็โอเคครับ และที่สำคัญครับ อาหารที่ผมแนะนำมาเมื่อกี้และผักและผลไม้เนี่ยนะครับ ไม่แนะนำให้ผ่านความร้อนรุนแรง เพราะว่าวิตามินซีมันจะสูญหาย สูญสลายไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำให้กินแบบสดแบบดิบหรือการผัดโดยไม่ได้ใช้ความร้อนสูงนั่นเองครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่สองครับที่ผมแนะนำครับ นั่นก็คืออาหารที่มีโปรไบโอติกและพรีไบโอติกสูงครับ โปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์สุขภาพ พรีไบโอติกก็คืออาหารของจุลินทรีย์สุขภาพ ถ้าท่านทานโปรไบโอติกท่านอาจจะได้ประโยชน์ส่วนเดียว แต่ถ้าท่านทานพรีไบโอติกท่านอาจจะได้ประโยชน์ถึง สาม ส่วน ห้า ส่วน สิบ ส่วน เพราะอะไรครับ เพราะโปรไบโอติกจุลินทรีย์สุขภาพเนี่ยมันจะกินพรีไบโอติกแล้วก็ขยายตัวเองเพิ่มตัวเองมากขึ้นทำให้เราได้ประโยชน์จากพวกโปรไบโอติกพวกนี้ครับ โปรไบโอติกมีอะไรบ้างพวกโยเกิร์ต นมเปรี้ยว คอมบูชา นะครับ กิมจิ นัตโตะ นะครับ แบบนี้ครับ ช่วยให้ท่านควบคุมน้ำหนักได้อย่างดี พร้อมทั้งกระตุ้นภูมิคุ้มกัน แต่ต้องระวังน้ำตาลแฝงมากๆนะครับ เช่นโยเกิร์ตบางอันเนี่ยมีน้ำตาลเนี่ยครับ ยี่สิบ กรัม ยี่สิบห้า กรัมนะครับ โยเกิร์ตอะไรก็ตามที่น้ำตาลเกิน ห้า กรัม โดยส่วนตัวผมไม่เลือกทานนะครับ ถือว่าน้ำตาลเยอะเกินไปสำหรับผมนะครับ พรีไบโอติก เช่นธัญพืชนะครับ หรือว่าเป็นพวก ข้าวโอ๊ตนะครับแบบนี้ครับก็ดีเหมือนกันนะครับดีเหมือนกันซึ่งต้องระวังนะครับว่ามันเคลือบน้ำตาลหรือเปล่าถ้าเคลือบน้ำตาลจะได้น้ำตาลมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นข้าวโอ๊ตหรือว่าธัญพืชนะครับกลุ่มพวกนี้ถั่วเปลือกแข็งก็ถือว่าเป็นพรีไบโอติกนะครับก็สามารถทานได้ในปริมาณที่เหมาะสมและระมัดระวังน้ำตาลแฝงนั่นเองครับ อาหารชนิดที่สามครับที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของท่านและช่วยควบคุมน้ำหนักได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นก็คืออาหารที่มีโปรตีนชั้นดีอยู่เยอะๆครับโปรตีนชั้นดีเนี่ยต้องบอกงี้ครับว่า ไม่ใช่ว่าจะต้องกินอกไก่แห้งๆอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะโปรตีนชั้นดีก็คือเช่นกลุ่มพวกอาหารทะเลเนี่ยถือเป็นโปรตีนชั้นดีเลยไม่ว่าจะเป็นปลากุ้งหมึกปูโอเคครับไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลสูงถ้าท่านทานไม่ได้แบบเยอะเกินเหตุทีสามโลสี่โลเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกนะครับหรือว่าไก่เนี่ยจะกินสะโพกไก่ก็ได้กินหมูติดมันนิดหน่อยก็ได้นะครับจะกินเป็ดมีหนังนิดหน่อยก็ได้ไม่ต้องกลัวครับสิ่งที่ท่านต้องกลัวคือน้ำตาลมากกว่าเช่นท่านเอา ปลาแซลมอนเนี่ยไปปรุงแบบหวานเจี๊ยบซอสเทริยากิหวานๆเลยเอ้ยอย่างนี้อันตรายใช่ไหมหรือว่าท่านเอาหมูเนี่ยไปกินเป็นหมูหวานหมูหวานเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ยอันตรายหรือจิ้มน้ำจิ้มที่มีน้ำตาลสูงอย่างนี้อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นโปรตีนชั้นดีเนี่ย มันก็อยู่ที่วิธีการการทำด้วยการได้โปรตีนชั้นดีเนี่ยนะครับจะช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายโดยเฉพาะระบบภูมิคุ้มกันรวมทั้งกระตุ้นระบบเผาผลาญทำให้เขาเรียกว่าหม้อเผาผลาญพลังงานของเราเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆนะครับในร่างกายเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับและนี่ก็คืออาหารสามชนิดที่จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของท่านรวมทั้งกับช่วย ลดน้ำหนักได้อย่างยอดเยี่ยมครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย
นิวทริพรีมโปร ยี่สิบสาม โปรตีนทดแทนสูตรครบถ้วน มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบสาม กรัมต่อซอง มีใยอาหารพรีไบโอติก มีวิตามินและเกลือแร่ ยี่สิบสี่ ชนิด มีโอเมก้า เก้า ไม่มีคอเลสเตอรอล และไขมันทรานส์ มี แอล ทีอะนีน เพิ่มความสดชื่น ผ่อนคลาย ที่สำคัญเราใส่ความรู้และจิตวิญญาณในการดูแลคนไข้ลงไป เพื่อให้คุณกลับมามีพลัง กลับมาสู้อีกครั้ง ด้วย นิวทริพรีม โปร ยี่สิบสาม พร้อมเคียงข้างดูแลคุณในทุกช่วงเวลา